เครื่องแต่งกายลูกเสือไหมครับ เดี๋ยวเราเจอกันเนาะคาบลูกเสือ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ เสื้อตัวเดิมยังใส่ได้ไหมลูกสีเขียวครับ
ใส่ไม่ได้แล้วครับ
ใส่ไม่ได้แล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็
ผมใส่ได้ครับครูผมใส่ได้อยู่
ใส่ชุดนักเรียนก่อนเนาะถ้าไม่ได้น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวคาบสุขศึกษานะครับ สัปดาห์นี้ เดี๋ยวจะทวนในเรื่องของการเล่นเกมให้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่7ที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเกม มีอยู่หลายเกมมาก ที่ว่าเป็นเกมไก่ชนนะครับ อันนี้ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับ
โอเค เกมไก่ชนนะครับ อันนี้
วันนี้ไม่มีทำแบบฝึกหัดใช่ไหมครับ
ถ้าเปิดเทอมเดี๋ยวจะให้ลองเล่นดูเนาะ เกมนี้จะได้ปฏิบัติ ไม่ต้องมาจิ้ม เหมือนเกมแข่งรถ หรือเกมที่ต่อสู้นะครับ อันนี้ปฏิบัติจริงนะครับ ทุกคนจะได้เป็นไก่ แล้วก็จะได้ชนกัน แล้วก็จะฝึกในเรื่องของการทรงตัวนะครับ เนาะ และก็เกมต่อมา เกมนี้ก็ฝึกความสามัคคีนะครับ เกมสไปเดอร์แมน ใช้มือเกี่ยวกันเป็น3คนนะครับ ห้ามให้มือหลุด แล้วให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้นะครับ กลุ่มไหนหรือทีมไหนที่เข้าเส้นชัยก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ ลองนึกภาพนะครับ ต่างคนต่างความคิด อันนั้นก็มองว่าเดี๋ยวเพื่อนจะแซงคนนี้ก็อยากจะแซงเพื่อน ลองนึกสภาพดูถ้าเกิดไม่มีความสามัคคีเนี่ย เกมนี้จะเคลื่อนที่ยากมากนะครับ หรือเคลื่อนที่ไปอาจจะทำให้เราหกล้มได้ ต่อเกมนี้ก็จะเป็นในการเคลื่อนไหวแบบช้าๆ ก็คือเดินยังไงก็ได้ให้มันช้าที่สุดนะครับ ใครเข้าเส้นชัยช้าสุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ต้องเคลื่อนที่นะครับ ต้องเคลื่อนที่ อันนี้จะได้ลองเล่นกัน อันนี้เป็นเกมหมาไล่แมวนะครับ อันนี้ก็ต่างคนต่างปิดตาหากัน อันนี้จะได้เล่น คนที่ยืนอยู่เป็นวงกลมก็มีหน้าที่ส่งเสียงให้สุนัขวิ่งไล่แมวนะครับ ในทีมตัวเอง เสื้อสีแดงก็อยู่ในทีมสีแดงใช่ไหม จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝั่งนะครับ เห็นไหมมันมีสีแดงกับสีเหลือง ถ้าสีเหลืองเป็นแมว เราก็ต้องสั่งเพื่อนให้วิ่งหนี ถ้าใครเป็นสีแดงเป็นสุนัขก็ต้องสั่งให้เพื่อนให้วิ่งไล่แมวนะครับ อันนี้จะสนุกเนื่องจากแมวกับสุนัขเนี่ยมองไม่เห็นถูกต้องไหมครับ อาจจะใช้ผ้าผูกคอได้ นี่เล่นในคาบลูกเสือได้นะครับ ถ้าเปิดเทอมเนี่ย เรามีอุปกรณ์ง่ายๆเนี่ย ผ้าผูกคอเนี่ยครับ สามารถปิดตา แล้วก็เชียร์เพื่อนได้เลย หนูคิดว่าแมวกับสุนัขใครจะวิ่งหาใครลองนึกภาพดูนะครับ ต่างคนต่างวิ่งหนีอ่ะ <laughs> วิ่งไปเจอกันไม่รู้แมววิ่งไปหาสุนัขหรือสุนัขวิ่งไปหาแมวเนาะ อันนี้จะได้เล่นกัน นะครับ แล้วก็เกมนี้ก็สนุกนะ แต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ การเล่นเกมกระต่ายขาเดียว ก็แบ่งเป็น2ทีมเหมือนกัน มีสีแดงกับสีฟ้า สีแดงก็ตั้งชื่อเลย สมมติว่ามี10คน เราจะตั้งเป็นชื่อผลไม้ก็ได้ กล้วยส้ม ลำไย มังคุดอะไรก็ได้ เสร็จแล้วคนที่อยู่ในวงกลมสีฟ้าครับ ก็เรียกชื่อผลไม้มา1ชนิด อย่างเช่น เรียกชื่อว่าลำไยปุ๊บ คนไหนที่ เพื่อนกำหนดว่าเป็นลำไยในชุดสีแดงก็วิ่งกระโดดกระต่ายขาเดียวนะครับ มาแปะ เพื่อนที่ใส่เสื้อสีฟ้าให้หมดนะครับ ถ้าเกิดกระโดดกระโดดไปปุ๊บเท้าลงพื้นก็แยกตัวออกไป นะครับ แล้วก็มาดูผู้เล่นฝ่ายสีแดงเหลือชนิดผลไม้อะไรบ้าง สีฟ้าก็เลือกต่อ แต่ถ้าเล่นไปปุ๊บจนหมดทีมแล้วสีแดงเนี่ยกระโดดกระต่ายขาเดียวมา 5-6 คนแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่สามารถแปะ ผู้เล่นฝ่ายสีฟ้าได้ ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ แต่ถ้าคนสีแดงเนี่ยกระโดดกระต่ายขาเดียวมาคนแรกเนี่ยกระโดดกระโดดไปแปะเพื่อนได้หมด นะครับ เพื่อนได้หมดสีฟ้าคือแปะได้ทั้ง 2 4 6 8 10 คนเนี่ยก็เปลี่ยนฝั่งเล่น สีแดงก็ลงมาเป็นผู้เล่น สีฟ้าก็ไปตั้งชื่อผลไม้หรือว่าเป็นชื่อของ เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ก็ได้ เป็นดอกไม้เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะกำหนดเห็นไหมครับ อันนี้กฎกติกามันก็จะง่าย อันนี้สนุก นะครับ มีแต่เกมสนุกเลย 3-4 เกม ต่อไป ก็จะเริ่มยากมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ กิจกรรมแบบทีม ก็คือฝึกความสามัคคีเล่นเกมเป็นกลุ่มนะครับ อันนี้ให้ส่งบอลไปเรื่อยๆ ส่งบอลขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็วิ่งไปต่อด้านหลัง กลุ่มไหนทำเสร็จก่อนก็เป็นฝ่ายชนะ อันนี้ก็ฝึกการสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลนะครับ สมมติว่าเราจับเนี่ยเราจะส่งให้เพื่อนด้านหลังในเพื่อนด้านหลังจะจับได้ไหม นะครับ อันนี้ฝึก การสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอล ต่อไป เกมนี้ วิ่งผลัด รอบโลกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีลูกบอลอยู่1ลูกนะครับ ผู้เล่นนะครับ ยืนเป็นวงกลมให้นับ1ถึง4เหมือนนับ1 2 3 4 คนต่อไปก็1 2 3 4 นะครับ ถือว่าเป็น1กลุ่มนะครับ จำนวนคนในกลุ่มขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นทั้งหมด ทุกคนต้องขยายแถวนะครับ2ช่วงแขนนั่นคือกางแขนออกนะครับ2ช่วงแขน หันหน้านะครับออกนอกวงกลม คนที่1ของทุกกลุ่มก็ต้องถือลูกบอลไว้ในมือนะครับ จากนั้น เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มนะครับ คนที่1ของกลุ่มตัวเองเนี่ย ถือลูกบอลแล้วก็วิ่งทวนเข็มนาฬิกา นอกวงกลมแล้วกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วส่งบอลให้คนที่2นะครับของกลุ่มตนเอง วิ่งต่อไปจนกระทั่งครบทุกคนในกลุ่ม กลุ่มใดทำเสร็จก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ให้นั่งลง สังเกตไหมครับนี่ตัวอย่าง คนที่1เห็นไหมครับเขามีหมายเลข 1 2 3 4 เป็นสีเขียวเข้ม 1 2 3 4 เขียวอ่อน 1 2 3 4 สีฟ้า 1 2 3 4 สีม่วง และคนที่1นะครับก็จะมีลูกบอลอยู่ในมือ1ลูก และเห็นลูกศรนี้ไหมครับเวลาวิ่งสัญญาณเริ่มเป่าปี๊ดก็วิ่งต่างคนต่างวิ่งนะครับใครวิ่งเร็วก่อนก็แซงเพื่อนได้ แล้วก็มาส่งบอลให้คนที่2นะครับคนที่2ก็วิ่งอีกเหมือนเดิม ต่างคนต่างวิ่งนะครับจนถึงคนที่4แล้วก็นั่งลงสีไหน วิ่งเร็วกว่านะครับหรือว่ามีความสามัคคีกว่าก็จะชนะ มันจะไม่ชนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งสวนทางกันถูกต้องไหมวิ่งเป็นทางเดียวกันหมด ถ้าจะแซงเพื่อนก็วิ่งแซงได้เลยนะครับมันจะไม่ชนกัน ดูจากสัญลักษณ์
ผมเป็นนกแสงครับ
อันนี้ต้องวางแผนให้ดีคนไหนวิ่งเร็วอาจจะเป็นไม้หนึ่งก็ได้ คนไหนวิ่งแบบช้าๆอาจจะเป็นไม้สุดท้ายอันนี้ต้องวางแผนกันนะครับภายในกลุ่มเรา อันนี้เล่นได้มากกว่า4กลุ่มนะครับเล่น ถ้าเป็น 6-7 กลุ่มก็ต้องขยายวงออกระยะการวิ่งมันก็จะกว้างขึ้นพอกว้างขึ้นปุ๊บมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ อันนี้เขาจัดมา4กลุ่มเป็นตัวอย่างให้ดูอันนี้เดี๋ยวค่อยวิ่ง ต่อไปอันนี้เป็นเกมเลี้ยงลูกบอลซิกแซกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ลูกบอลแค่1ลูก ใช้หลัก นะครับใช้กลวยหรือว่าเก้าอี้ กลุ่มละ 3-5 หลักแบ่งผู้เล่นออกเป็น 5-7 กลุ่มนะครับเข้าแถวตอน หลังเส้นเริ่มนะครับคนหัวแถวถือลูกบอลไว้ แล้วก็วางเรียงหลักเป็น แนวตรงนะครับระยะห่างพอสมควร จากนั้นถ้าได้ยินสัญญาณเริ่มคนที่อยู่หัวแถวนะครับของแต่ละก็ใช้มือเลี้ยงลูกบอลนะครับกระดอนพื้นก็ได้ไปอ้อมหลักนะครับแบบสลับฟันปลาให้ครบทุกหลักเลย แล้วเลี้ยงกลับมาในลักษณะเดิมแล้วส่งให้คนต่อไปในแถวของเรานะครับเลี้ยงลูกลักษณะเดียวกัน เพื่อส่งลูกบอลไปต่อท้ายแถวทำไปเรื่อยๆนะครับคนไหน หรือว่ากลุ่มไหนทำเสร็จก็จะให้นั่งลงนี่ตามรูปภาพนี้ อันนี้เคยเล่นแล้ว คือเลี้ยงสลับฟันปลานะครับไปกลับ ก็คือไป1รอบกลับอีก1รอบแล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วก็ไปต่อท้ายแถวตัวเองอันนี้ง่ายๆนะครับ ต่อไปเลี้ยงลูกบอลอ้อมหลักนะครับก็ใช้ลูกบอลเช่นเดิมนะครับอันนี้ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แตกต่างแค่ ลักษณะการเลี้ยงนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ใช้ เท้าในการเลี้ยงนะครับ อ้อมหลัก เมื่อกี้แบบกระดอนพื้นนะครับ สลับฟันปลาเหมือนเดิม ต่อไปเขาบอกว่าวิ่งสลับฟันปลาแล้วก็กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะมีหลักเก้าอี้นะครับ 5 หลัก ไม้ยาว 3 อัน เก้าอี้ 6 ตัว วิธีการเล่นผู้เล่นนะครับ ยืนเข้าแถวตอน หลังเส้นเริ่มนะครับ วางหลักเป็น4หลัก เป็นแนวตรงห่างกันพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้ยินสัญญาณเริ่มให้ผู้เล่นคนแรกของแถว วิ่งอ้อมหลักสลับไปจนถึง 4 หลักนะครับ แล้วก็กระโดดข้ามรั้วไม่ให้เท้าถูกรั้วเลย นี่อันนี้เหมือนเป็นเกมวิบาก ตอนแรกก็ เป็นไงครับวิ่งสลับฟันปลาพอมาถึงสิ่งกีดขวางก็กระโดดข้าม นะครับ ต่อไปมาดูข้อเสนอแนะในการเล่นบ้าง นะครับ บางคนอาจจะเล่นจนแบบ ไม่ดูความปลอดภัยของเพื่อน หรือว่าของตนเองเล่นจนแบบสนุกเกินไปนะครับ เขาเลยบอกว่าผู้เล่นนะครับต้องมีการวางแผนก่อนที่จะ ลงมือปฏิบัติจริง ถือว่าเป็นถ้าเป็นเกมกลุ่มนะครับ หรือว่าเกมเป็นทีมเนี่ยอย่างน้อย เราต้องได้คุยกันก่อนนะครับ ว่าจะ เล่นยังไง จะฝึกยังไง ถ้าต่างคนต่างเล่นมันก็จะไม่เป็นประเภททีมนะครับ พอเล่นแล้วมันก็จะไม่ค่อยสนุก ก็จะทะเลาะกันได้ ถ้าเราวางแผนให้ดีปุ๊บ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดี เกมก็จะสนุกนะครับ แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนคนอื่นๆในทีมเรา ทุกคนสามารถเสนอแนวทางได้ นะครับ และก็ตามกฎกติกาไม่เอาเปรียบฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มแล้วจะวางแผนแบบจะเอาชนะอย่างเดียว คือเล่นผิดกติกานี้ไม่ได้นะครับ และก็ ในเมื่อฝ่ายเราเนี่ยวางแผนดีชนะและต้องไม่เยาะเย้ยฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อตนเองเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวก็ไปว่าเพื่อน โอ้ทีมเองสู้เราไม่ได้หรอก เห็นไหมครับ ไปเยาะเย้ยไม่ได้ เมื่อแพ้ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ คนที่แพ้เนาะ และก็ต้องแสดงความยินดีกับคู่ที่ชนะ นะครับ เราแพ้เราก็ไปฝึกซ้อมมาใหม่ ไปพัฒนาตัวเองมาใหม่ แล้วก็มาเริ่มแข่งขันกันใหม่เนาะ ต่อไปรู้จักให้อภัยนะครับ ควบคุมอารมณ์ตัวเอง เมื่อมีการกระทบกระทั่งกัน อย่างเช่นวิ่งไปเนี่ย ไปชนกันหรือวิ่งไปเหยียบเท้ากันเนี่ย เวลาที่เราสนุกเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเรา ไปชนเพื่อนหรือเราไปเหยียบเท้าเพื่อนเนี่ย บางคนอาจจะไม่พอใจ หรือบางคนเหยียบแล้วไม่ได้ขอโทษหรือไม่รู้นะครับ ก็ต้องให้อภัยเพื่อน หรือบางคนเหยียบแล้วก็ต้องมาขอโทษเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะ ลดการทะเลาะวิวาทได้ ต่อไปในส่วนของผู้ชม สมมติว่ามีอยู่ 5 กลุ่ม ให้เล่นทีละ2กลุ่มเนี่ย จะมีกลุ่มที่เป็นผู้ชมเนี่ย ต้องไม่ยั่วยุให้ผู้เล่นนะครับ เล่นผิดกติกาไม่ใช่บอกวิ่งไปเลยสกัดขาเพื่อนเลยมันจะวิ่งแซงเธอแล้วเนี่ยอันนั้นไม่ได้นะครับ หรือเอาเปรียบฝ่ายตรงข้าม ไม่ส่งเสียงโห่หรือว่าตะโกนเยาะเย้ยผู้เล่นนะครับ แล้วก็ไม่เยาะเย้ยคู่ต่อสู้เมื่อตนเป็นฝ่ายชนะนะครับ คนที่เป็นผู้ชมไงกลุ่มตัวเองเล่นเสร็จแล้ว ชนะแล้วก็มาเยาะเย้ยเขาอันนี้ไม่ได้นะครับ และ ที่สำคัญให้บริการช่วยเหลือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มผ้าเช็ดหน้า หรือช่วยเพื่อนเก็บอุปกรณ์ก็ได้ ครูเชื่อว่าถ้าหลายคนเหนื่อยเนี่ยไม่มีใครอยากเก็บหรอก ตอนเล่นเนี่ยอยากเล่นหมด 30-40 คนเนี่ย ต่อห้องเนี่ยให้เล่นเนี่ยโหอยากเล่นมาก แต่พอจะ ให้บริการในเรื่องของเก็บอุปกรณ์เนี่ยไม่มีแล้ว ผมก็เหนื่อยหนูก็เหนื่อย เก็บเองเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนวิชาพละอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราลงมาเล่นไม่ว่าจะเป็นหลักเป็นกลวยเป็นฮูลาฮูปเป็นลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์บอลนะครับ เล่นเสร็จเราต้องช่วยเก็บเข้าที่เดิมนะครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วครูผมเหนื่อยแล้ว จะวิ่งไปกินน้ำอย่างเดียว ถามว่ารอบหน้ามาปุ๊บลูกบอลอาจจะหายหรือไม่อยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเรียนเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็จะหายไป หรือเวลาให้ฝึกเนี่ย ฝึกไปฝึกมาบางคนไม่ทำตามคำสั่ง หรือทำนอกลู่นอกทางเตะ ลูกฟุตบอลข้ามรั้วไปนะครับ มันก็หายไปอีกลูกหนึ่ง นะครับ ถ้าทำตามแบบฝึกมันก็จะไม่หายบางคนเตะโดยที่ ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าลูกบอลมันจะไปไหนเตะข้ามกำแพงไป ข้ามรั้วไปพอมาคาบหน้าปุ๊บ ลูกฟุตบอลไม่มีเรียนนะครับ พอไม่มีเรียนมันก็ไม่ได้ฝึก เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาอุปกรณ์นะครับ ต่อไปไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับฝ่ายตรงข้าม เมื่อตนเองแพ้นะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปฝึกซ้อมมาใหม่ ไม่ใช่แพ้แล้วโวยวายนะครับ ไม่เอา แพ้แล้วไม่ยอมรับคำตัดสินอันนี้ไม่ได้ ต่อไปมาดูคุณค่าของการเล่นเกมบ้างนะครับ และกิจกรรมทางกายที่มีผลต่อสุขภาพเรา แน่นอนแหละครับ ถ้าเราได้วิ่งได้เคลื่อนไหวได้ออกกำลังกายเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ ช่วยในเรื่องของการ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างดี อย่างเช่นถ้าคนไหนออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยถ้าเปิดเทอมนะครับ ให้วิ่งสัก10 นาทีเนี่ย ร่างกายเราก็จะ ไม่เหนื่อยไม่ล้าถ้าใครไม่เคยออกเลยเนี่ย ให้ไปเล่นไปฝึกเนี่ยมันก็จะเหนื่อย พอเหนื่อยแล้วมันก็ไม่อยากเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกบ่อยๆ ทำให้บ่อยๆ แล้วมันก็จะชินเองนะครับ บางคนออกกำลังกายหนูไม่ชอบ ผมไม่ชอบออกแล้วเหงื่อออกตัวเหม็น ร้อนด้วย อะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบ แต่ถามว่าอนาคตข้างหน้า ถ้าเราไม่ออกเลยเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าขึ้นไปป.5 ป.6 ระดับมัธยม อายุมันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ย ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ย ร่างกายมันไม่มีภูมิต้านทานโรค มันอาจจะทำให้เราแบบป่วยหนัก นะครับ ถ้าเกิดใครออกกำลังกายเล่นกีฬาเป็นประจำเนี่ย ป่วยอาจจะ ป่วยเหมือนกันแหละ ไม่ได้การันตีว่าใครออกกำลังกายแล้วจะไม่ป่วยนะครับ มันก็ป่วยเหมือนกัน แต่อาจจะรักษาง่ายกว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับ และทำให้จิตใจเราร่าเริงแจ่มใสด้วยได้เล่นกับเพื่อนเนี่ย ผ่อนคลายความเครียดด้วยบางคนแบบนั่งเรียนเครียดทั้งวัน วิชานั้นก็งานเยอะ วิชานี้ก็ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราออกกำลังกายมาเล่นกับเพื่อนเนี่ย อาจจะทำให้เราแบบมี ใจร่าเริงได้นะครับ หายเครียดได้ ต่อไป ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายครับทำงานได้ดี และมีภูมิต้านทานโรค ระบบต่างๆในร่างกายเรา ถ้าคนใดออกกำลังกายบ่อยๆ ระบบขับถ่ายก็จะดีด้วยนะครับ บางคนกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินนะครับ ลำไส้ก็ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย ทำให้กินเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ หรือบางคนรับประทานแค่หมูกับเนื้อสัตว์อย่างเดียว ไม่กินพวกวิตามินแร่ธาตุเลย อันนี้ระบบย่อยอาหารก็ ทำงานผิดปกติปวดท้องมาก เวลาเข้าห้องน้ำทีเนี่ยโหเหมือนจะ ไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนจะตายเลยอ่ะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าระบบ ขับถ่ายของเราไม่ค่อยทำงาน อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องเข้าห้องน้ำสัก วันหนึ่งนะครับ 1 ครั้งต่อวันก็ยังดี ถ้าใครเข้าแบบ 5 วัน 1 ครั้งหรือ 2 วัน 1 ครั้งเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บเป็นไงครับ มีใครที่ 2 วันเข้าห้องน้ำทีไหมครับ ขับถ่ายแบบสัก
หนูวันเป็นวัน
ถ้าเข้าทุกวันได้ดี
ผมเข้าทุกวันครับบางวันก็ไม่เข้าครับเขา
โอเค
ผมก็เหมือนกัน
พยายามให้มัน
บางที
พยายามให้เข้าทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ1ครั้งยังดีนะ
ผมก็ไม่ได้อื้อเลยครับ
โอ้โห ไม่ได้อื้อเลย แต่กิน อย่างเยอะเลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราต้อง
ไม่ครับครูเวลาผมเข้าไปอ่ะ ผมก็แบบ มันไม่ปวดแล้วมันก็ไม่ออกสักทีอ่ะผมก็เลยแบบเบื่อผมนั่งไปชั่วโมงมัน
ไม่ครับครู
<laughs>
มันเวลา ที่เสร็จอะครูมันเหมือนแบบมันไม่สุดอะ
มันไม่สุด <laughs> เพราะฉะนั้น
คือเวลาผมไม่ปวดอ่ะ แล้วพอผมไปนั่งอ่ะ นั่งไปชั่วโมงก็ไม่กี่
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องฝึกให้มันเป็นเวลานะ เวลาเข้าห้องน้ำครับ บางคนตื่นนอนมาปุ๊บเข้าห้องน้ำเลย บางคน9โมงหรือ10โมงเนี่ย ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ มันจะดีต่อตัวเรา หนึ่งแหละมันจะได้ขับของเสียจากร่างกายเรานะครับ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเรากินอะไรบ้าง บางคนกินหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าผลไม้ ขนมโอ้โหลูกอมน้ำเป๊ปซี่นี่ยัดลงไปหมดเลยนะครับกินไปหมดแล้วพอหนูกินแล้วมันสะสมในร่างกายเรานะครับมันกองของเสียออกมาแล้วปุ๊บ มากองของเสียตรงที่ระบบขับถ่ายแต่ระบบขับถ่ายเราเนี่ยไม่ทำงานไม่ออกกำลังกายบ้างไม่กินพวกผักไม่กินอะไรคือกินแต่ขนมอย่างเงี้ย พอมันข้ามวันไปเรื่อยๆปุ๊บเวลามันมาขับถ่ายทีก็จะปวดท้องบางคนแบบต้องได้ เหมือนที่เขาบอกว่าเป็นริดสีดวงครับเคยได้ยินไหม ที่แบบเวลาอื้อแล้ว ไอ้นั่นอะแข็ง เพราะว่าอะไร ริดสีดวงก็เกิดจากการที่เราไม่ขับถ่ายนะครับก็คือเรากินของมาเยอะเนี่ยมันไปสะสมอยู่วันนี้กินเนื้อสัตว์วันพรุ่งนี้กินหมูกระทะอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ปัสสาวะไม่ได้ขับถ่าย
แล้วเราก็ไม่ขี้
เนาะเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้มันเป็นเวลาก็จะดีต่อตัวเรานะครับ เวลาถ้าระบุได้เนี่ยตอนเช้าถ้าใครตื่นขึ้นมาแล้ว เข้าห้องน้ำได้ก็จะดีนะครับเนาะมันก็จะเหมือนเอาของเสียออกจากร่างกายพอตอนเช้ามา 8-9 โมงหนูก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปมันก็จะ ช่วยให้ร่างกายเรานะครับมีการเจริญเติบโตที่สมวัยนั่นเองเนาะ อย่างเช่นภาพนี้นะครับฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เห็นไหมบางคนไม่ชอบอยู่กับเพื่อนนะครับบางคนชอบอยู่คนเดียว บางคนไม่ชอบคุยไม่ชอบถามไม่ชอบพูดเลย บางคนชอบพูดเก่งมากชอบการแสดงออก ชอบนันทนาการเห็นไหมครับ มันก็จะออกเป็นหลายรูปแบบแต่เราต้องปรับตัวอยู่กับเพื่อนให้ได้นะครับ เวลาเล่นเราก็ต้องเล่นเวลาเรียนก็ต้องเรียนไม่ใช่เวลาเรียนเล่นเวลาเล่นเรียนอันนี้ไม่เอานะครับเห็นไหมคนนี้เต้น อะไรครับทำให้เพื่อนหัวเราะเลยเนี่ยในภาพ วิ่งควบม้าหรือเปล่าเขาทำท่าม้าให้เพื่อนดูไหมเนี่ยแก้วหน้าม้าหรือเปล่า เพื่อนยิ้มเลย สรุปนะครับอันนี้เราจดไปแล้วใช่ไหม น่าจะให้จดแล้วหรือเปล่า จดยังครับ
จดไปหมดแล้วครูจดไปหมดแล้ว
ในสมุดนะ ไอ้ที่ว่า
ใช่ครับจดไปหมด
ใช่ครับใช่ครับ
จดแล้วใช่ไหมงั้น10ข้อ 10ข้อท้ายบทก็ให้ทำแล้วถูกต้องไหมครับ ข้อที่1ตรงกับในสไลด์ไหมครับข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเกมเรียนแบบ
ถั่วต้ม
ตรงไหม
หน้าที่เท่าไหร่
ท้ายบท10ข้อครับมันตรงกับสไลด์ครูไหม
เฉลยตอบ3ใช่ไหมครับ
มันตรงไหมครับข้อที่1โจทย์ถามเหมือนกันไหม หน่วยการเรียนรู้ที่7
หน้าไหนเหรอครับ
หน่วยการเรียนรู้ที่7ครับท้ายบท แบบทดสอบท้ายบท เหมือนไหมปกป้อง โหออฟซามีส้มตำด้วยเว้ยน่ารับประทานจัง
ไม่เหมือนครับครูไม่เหมือน ไม่เหมือนนะครับ
อ๋อถ้าไม่เหมือนนะครับเดี๋ยวให้เขียนลงในสมุด อย่างเช่นข้อ1เขียนแค่คำถามแล้วก็เลือกหมายเลข1 2 3แค่นี้นะครับ สมมติว่าข้อ1ตอบ3หนูก็เขียนคำถามข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเลียนแบบก็เขียนหมายเลข3
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
งั้นเอาสมุดขึ้นมาครับ
เขียนหนึ่งวงข้อหนึ่งตอบหนึ่งไม่ได้เหรอครับ
อ๋อครูครับมัน ไม่เหมือนแต่ว่ามันเหมือนแบบยังไงอ่ะ
อ๋อใกล้เคียงใช่ไหม เหมือนเพื่อนบอกก็ได้ข้อ1ตอบอะไรก็ได้
ครูครับ ครูครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ยังไม่ได้ทำไม่ใช่เหรอครับ
แบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่
ยังไม่ได้ทำเหรอของเรา
มีใครยังไม่ได้ทำมั้ง
ยังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้ท
ได้เข้ามาเรียนหรือเปล่า
ครูครับแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่อะครับ
หน่วยการเรียนรู้ที่7ครับ หน้าเท่าไหร่
ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ยังไม่ได้เรียนด้วยซ้ำครับผม
ที่เท่าไหร่นะคะ
อ้าวใครยังไม่ทำลงมือทำเลยครับ
ที่เราค้างไว้แบบการเรียนรู้ที่6
เขียนลงในสมุด
หน่วยการเรียนรู้ที่7ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครูให้เขียนโจทย์ไหม
อันนี้เขียนลงในสมุดเลย เขียนวันที่แล้วเขียนข้อ1เขียนแค่คำถาม
53 54 55 56ยังไม่ได้ทำเลยครับ
เดี๋ยวทำใส่สมุดก่อนนะครับเขียนแค่คำถามแล้วก็เลือกแค่คำตอบ สมมติว่าหนูตอบหมายเลข2ก็ตอบ2แค่นี้ตัวอย่างนะครับ อ้าวแล้วครับ
ไม่ต้องเขียนโจทย์ใช่ไหมคะนี่จริงๆข้อที่1มันต้องเป็นข้อที่2ไม่ใช่เหรอคะ
มีทั้งหมด 10 ข้อ เอาตามสไลด์ค่ะเอาทำในสมุดนะคะ
เขียน คำตอบเลยหรือว่าเขียนโจทย์ด้วยค่ะ
เขียนคำตอบเลยก็ได้มาจะได้ไม่เสียเวลาเวลาจะหมดแล้วข้อที่1นะครับ
มันต้องเขียนโจทย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขียนข้อ1ตอบหมายเลขอะไรเลือกได้เลย ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเล่นเกมแบบเลียนแบบนะครับเลือกเลย1 2 3 4ป.4 คงไม่ต้องอ่านให้แล้วมั้งถูกไหมครับน่าจะได้ 100% แล้วหรือเปล่า เลือกได้เลยนะครับ1นาที
เขียนลงสมุดเลยใช่ไหมคะ
ข้อที่ 2
โอ้ยถามอยู่นั่นน่ะครูก็บอกลงสมุดลงสมุด
คุณธรรมในข้อใดนะครับมีความสำคัญมากที่สุดในการเล่นเกม Spider-Man 1 2 3 4 เลือกเลยครับ ข้อ 1ข้อ1ตอบ1ข้อ2ตอบ2อะไรก็เขียนแค่นี้พอ
ครูคะขอข้อมูลใหม่
ต่อไปนะครับทันไหมถ้าคนไหนยัง ไม่รู้ว่าสมุดอยู่ไหนไม่รู้ว่าทำอะไรก็จะไม่ทัน
ยังไม่ทันครับครู ผมยังไม่ทันข้อหนึ่ง
เราต้องทำ
เขียนข้อหนึ่งแล้วก็เดาเดาไปเถอะ
จะเดาได้ไงครับคำตอบก็มีอยู่เนี่ย มันเดาไม่ได้หรอก ครูไม่ได้ให้บอกเดาให้บอกทำตามเนี่ยเลือกเอาข้อไหนถูก1
เราไปหนึ่งอ่ะ
2 3 4ครับเลือกเลยต่อไปข้อที่2คุณธรรมในข้อใดมีความสำคัญมากที่สุดในการเล่นเกมสไปเดอร์แมน1 2 3 4เลือกเลยครับ ต่อไปข้อที่3ไปแบบรวดเร็วนะครับ การเล่นเกมกระต่ายขาเดียวเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมใดของกระต่าย1 2 3 4เลือกเลยครับ ต่อไปข้อที่ 4 อ่านและคิดวิเคราะห์ให้ไวนะครับ ข้อใดเป็นจุดประสงค์ หรือว่าจุดหมายสำคัญของการเล่นเกมแบบหัดนะครับ
ย้อนไปข้อที่สามก่อนได้ไหมคะหนูยังไม่ได้แคป
1 2 3 4 เลือกเลยครับ
หนูยังไม่ได้แคปเลยอะค่ะ
เดี๋ยวให้ครูย้อนทีหลังก็ได้
โอ้
ตอบให้ไวเลยครับไม่คิดเลยนี่ไม่ได้เก็บคะแนนเนาะ เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวย้อนให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ย้อนตรงนี้
เดี๋ยวย้อนให้อีกรอบนึงครับข้อที่5การเลี้ยงลูกบอลอ้อมหลักใช้ทักษะในข้อใดเป็นสำคัญ1 2 3 4 ครับ
ไปฟังหนูเดินหมอนะคะ
อะไรนะลูก
จะจ๋าเขาพิมพ์มาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวย้อนไปครับ พอมา1 2 3 4 5ถึง10แล้วก็ย้อนไป9 8 7 6 5 4 3 2 1ฝึกให้เราเห็นแล้วเลือกคำตอบให้ไวนะครับวิเคราะห์ให้ไว ข้อที่ 6 การเล่นเกมกระต่ายขาเดียวครับต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนใด 1 2 3 4 ครับ เลือกเลย มัวแต่แชทนะครับ ยังไงก็ไม่ทันนะ ถ้ามัวแต่พิมพ์ไม่ทันนะครับ อันนี้ฝึก การมองแล้วก็สามารถตอบได้เลยให้ไวนะครับ ข้อที่ 6 การเล่นเกมกระต่ายขาเดียวต้องใช้ความแข็งแรง ส่วนใด กีฬาในข้อใดนะครับที่นักเรียนทำ นำทักษะ จากกิจกรรมการเลี้ยงลูกบอลซิกแซกมาใช้ในการเล่น 1 2 3 4 เลือกเลยครับ เดี๋ยวย้อนให้นะ คนที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่ 8 การเล่นเกมให้สนุกปลอดภัยนะครับ จะปฏิบัติยังไง ยังมีคนแชทแสดงว่าทันนะครับ 1 2 3 4 เลือกเลย เดี๋ยวย้อนให้นะ คนที่ไม่ทัน ข้อที่ 9 การเล่นเกมนะครับ หรือปฏิบัติกิจกรรมแบบหัดนักเรียนจะ ทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก 1 2 3 4 และข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 ข้อใดนะครับเป็นผลจากการเล่นเกม